สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เช้าวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ อืม เมื่อวานมีอะไรเซอร์ไพรส์ นี่ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เมื่อวานมาส่ง นี่ดู แล้วแต่จะพิจารณานะคะ เนี่ย มาส่งเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ สิบเก้า ไอ้ ไอ้ทหาร ทหารก็อายุ สิบเก้า ปี วันที่ สิบเก้า ก็เป็นวันที่ ที่ออก เป็นวันที่ตรงวันเกิดของอาจารย์ดวงใสผลชีวิน ก็จะเรียกว่าปู่น้อย เอามายืนคู่หน่อยดิทหาร
อ่าหนูใส่รองเท้ามาแป๊บนึง
เออ แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน อืม เขามาส่งเมื่อวาน แล้ว แล้ววันนี้เจ้าของมันก็เห่อมาก มันขับรอบหมู่บ้านตีห้า อีกนิดหน่อย เออ เท่ๆหน่อยนี่
แต่หนูล็อกล้อไว้นะ
เออ ไอเสืออากาศ จากสิบตรีธนวิทย์ศรีเพชร ย่าน้อยจะเรียกว่าไอเสืออากาศ เพราะเขาเป็นทหารอากาศ แล้วปู่ ปู่เขาก็จะชอบ เขาจะชอบเรียกไอทหารอากาศว่าไอเสือ เพื่อนๆเขาอะที่รักษาสิงห์ดำนะ จะเรียก จะเรียกปู่น้อย คืออาจารย์ดวงใจผลชีวินว่าไอเสือ ไอเสือ ไอเสืออากาศ เพราะเขาเป็นลูกของทหารอากาศ คุณพ่อเป็นนักบิน เป็นกัปตันบินสุมพล เรืออากาศเอกสุมพลผลชีวินนะ เชื้อทหารอากาศเลยได้หลานทหารอากาศมาอยู่ด้วย โอเค ครับ โม้ให้ฟังหน่อยวันนี้ มีเรื่อง มีเรื่องเซอร์ไพรส์ มีสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่มาที่บ้าน แล้วป้าแสงก็นี่ เห็นไหม รับต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ พวงมาลัย พวงมาลัยดอกดาวเรือง รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เพราะว่าเราก็ถือ เราก็ถือตามโบราณนะเนาะ รถลาอะไรมันต้องมีแม่ย่านางปกปักรักษาใช่ไหมคะ ป้าแสงก็เลยยินดีต้อนรับ Welcome to สี่สิบสี่ทับสี่สิบหก ผลชีวินนะ ทำตามที่โบราณเขานับถือมาก็คงเป็นสิ่งที่ดีแหละค่ะ ถ้าไม่ดีโบราณโบราณคงมายึดถือมาปฏิบัติใช่ไหมคะ ป้าแสงก็คิดว่าแบบนี้ สิ่งที่ดีๆเราก็ทำไม่เสียหายอะไร ซื้อพวงมาลัยมาต้อนรับสมาชิกใหม่ โอ้ยแล้วเกิดสิ่งมหัศจรรย์กับป้าแสงแล้วจะเล่าให้ฟังเหลือเชื่อจริงๆเลย ลำดับต่อไปส่งทหารก็ไปทำงานก่อน แล้วป้าแสงจะเล่าให้ฟังว่าอย่างไรบ้าง อืม อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ วันนี้สดใสอะ ได้ตั้งสองดอกนะ Bird of Paradise Bird of Paradise สวยงาม รอ รอพี่เขากลับมา ปรากฏได้ทหารมันตื่นเต้น มันขอขับรถแต่ตีห้า <laughs> ขอขับรถแต่ตีห้า เออ ของใหม่
อ๋อมันต้องรอมันต้องรอ
ขอ ขอขออนุญาตย่าว่าจะขับออกไปข้างนอกไม่ได้ บอกต้องไปทำใบขับขี่ให้เรียบร้อยก่อน <laughs> ทหารมันงอน แล้วปรากฏว่าวันพฤหัสวันศุกร์ย่าน้อยต้องเป็นคนนำทางให้เขาไปเพราะเขายังไม่คุ้นกับการเดินทาง ไปเรียนที่ฟิวเจอร์ขับมอยเอาใบขับขี่ บอกว่าถ้ายังไม่มีใบขับขี่ย่าน้อยไม่อนุญาตให้ออกนอกเส้นทางหรอกเขาบอกไม่เป็นไรหนูมีบัตรทหารอากาศเขาให้ดูบัตรทหารอากาศก็โอเคเราบอกไม่ได้ ถ้าอะไรเราเป็นข้าราชการทหารเราต้องทำอะไรให้ถูกกฎระเบียบใช่ไหมคะจะถืออภิสิทธิ์ไม่ได้ เอาแบบสบายใจถูกกฎหมายนี่ อยู่ด้วยพร้อมกับบิ๊กมอ บิ๊กบิ๊กไบค์พร้อมกับบิ๊กมอสีสี สีแดง สีแดงเหลืองเหมือนกันด้วยแหละ หรอ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ พระจันทร์ก็ยังมีอยู่เลยเนี่ย นี่พระจันทร์ จันทร์ยังเห็นพระจันทร์อยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปแสงกันนั้นให้ดู จันทร์ จันทร์เจ้าขาอยู่ไหนนี่นี่จันทร์เจ้าขาอยู่นี่นี่ ยังเห็นอยู่เลยค่ะนี่ นี่จะเวลาจะโมงนึงแล้วยังยังเห็นยังเห็นดวงจันทร์อยู่เนาะเนี่ย เห็นพระจันทร์อยู่ เฮ้ยพระจันทร์ทำไมวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ เอานิ่งๆขอนิ่งๆหน่อยจันทร์เจ้าขานี่ขอโชคขอลาภของวันนี่แหละ ขอกลางวันด้วยขอโชคขอลาภโชคดีมีชัยปลอดภัยทุกสถานที่ มีสิ่งดีๆเข้ามาทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จนะคะจันทร์เจ้าขาเชียร์เชียร์ แล้วเราก็มารออยู่ข้างนอก วันนี้วันนี้พี่อะไรมารับคะ พี่ก๊อฟเหมือนเดิมใช่ไหม อืม เมื่อวานเมื่อวานสะสางดูแลเขาโอ้มันมีนี่แล้วลืมกวาด วันตัดตัดต้นที่มันมันหนาไปอะค่ะถ้าหนาไปแล้วมันจะมันดอกมันจะเล็ก ไม่ใช่เนี่ยปกติแล้วดอกเขาจะสวยกว่านี้ดอกใหญ่ๆวันนี้ดอกเล็กไปดอกใหม่ๆยังไม่มี อันนี้อันนี้หลายวันแล้วสวยนะคะเนี่ย สีส้ม หน้านี้หน้านี้จะชอบอันนี้สวยถ้าปกติจะบำรุงเขาจะสวยมากกว่านี้ นี่อันนี้สวยให้ดูให้ดูอันนี้งาม อันนี้งาม อันนี้งามนะคะเนี่ยนี่งาม งาม Bird of Paradise ปักษาสวรรค์ ใครก็ตั้งใจ ตั้งชื่อให้เนาะ Bird of Paradise ปักษาสวรรค์เหมือนนกจริงๆอะ เหมือนนกเลยอันนี้สวยงามอันนี้สมบูรณ์ เป็นดอกที่สมบูรณ์มาก ข้างๆเพื่อนบ้านก็น้องเป็นหลานเขาก็ปลูกต้น ต้นสน แต่ป้าแสงรดน้ำป้าแสงก็จะชอบเผื่อแผ่รดให้เขาด้วย <laughs> ชอบอะชอบเห็นเห็นอะไรโอ้ยนี่อันนี้เขียวแล้วไม่ไม่ไม่แห้งละ แสดงว่าใส่ปุ๋ย สนามหญ้าป้าแสงก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะยังไม่ได้ตัดหญ้า ส่วนนี้ยังไม่ฟื้นเท่าไหร่ ส่วนนี้ยังไม่ฟื้น ไอ้ส่วนอื่นเขียว ไปรอค่ะ รอ นี่ซอยสาม เห็นไหม ซอยสามจะเป็นซอยตัน พระอาทิตย์จะขึ้นทางนี้ มืด สว่างพระอาทิตย์จะขึ้นทางนี้ค่ะ เวลาน้ำท่วมนะซอยนี้ข้างหลังข้างหลังนี่จะท่วมมากกว่าใครอื่นเลย เพราะมีพระบิณฑบาตด้วย พระจะนั่งพระจะขับมอเตอร์ไซค์มาบิณฑบาตทุกวันเช้าเช้า ประจำ ไปพาชมพาชมดอกไม้นะไปไปชมดอกไม้บ้านเพื่อนบ้านดีกว่าสวยงามจังเลยอ่ะ บ้านคุณนิดอ่ะที่เขามีวินัยในการเดินตอนเช้าๆ ทุกวันที่เมื่อวานเห็นในคลิปอะค่ะ ปลูกดอกไม้งามจังเลยอันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้เหมือนสีเหมือนดอกทองอุไรนะ เนี่ยที่บ้านที่บ้านหมอน้อยก็มี แอบถ่ายแอบถ่าย สวยอันนี้ดอกโป๊ยเซียน โอ้พาท่านเดินมา เฮ้ยเอาปลากระป๋องมาใส่ดีกว่า เดี๋ยวใส่บาตรพระนะคะ ปลากระป๋องมาพาท่านเดินมา ปลากระป๋องใส่ดีกว่า ใส่บาตรพระนะ ปลากระป๋องกับมะละกอดีกว่า แต่แต่ตั้งกล้องไว้ก่อนเดี๋ยวท่านเดินมา ท่านเดินมาเราจะได้รู้ ตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องไว้ เดี๋ยวย้ายปังงางนะขอเดี๋ยวไปเอาของกัน นี่ท่านเดินมานี่ ไม่น่าไม่มั่นคง
นิมนต์ครับ อ่า นิมนต์ครับท่าน สักครู่นะครับ
ตอนนี้เด็กพอเรียนแล้วใช่ไหมนักเรียนขึ้นไปข้างบนได้เลยค่ะ อย่าลืมกระเป๋าด้วยนะคะ ขึ้นไปด้านบนแล้วนักเรียนดูหน้าห้องของตัวเองนะคะห้องไหนที่ยังเปิดไฟอยู่นักเรียนเปิดไฟด้วยนะคะ ส่วนในห้องเรียนของ เรียนเปิดไฟ
น้ำมะนาวแก้วหนึ่ง
ลงได้เลยเลย
ไม่ได้เตรียมขออภัย
อยู่ด้วยนะคะ
โอ้ต้องเอาเอาถุงมาด้วยนะลูก
ดูด้านหน้าก่อนนะคะหน้าห้องนะคะ
เอาถุงมาใส่ด้วย
ถ้าไฟเปิดอยู่นักเรียนถือให้เรียบร้อยนะคะ
มะละกอ มะละกอของคุณพระ พระที่หนองบัวแก้วท่านปลูกที่วัดนะคะ
ของที่เราเตรียมมานักเรียนเอาขึ้นไปให้ครบนะคะ
นี่ปลากระป๋อง
อย่าลืม
เป็นผลไม้กับปลากระป๋อง
ของตัวเอง
ใส่เลยนะคะ
ลงไปหรือลูกท่านเอามาให้
เอาโยมไปค่ะ แล้วเพิ่งลงมา
อ๋อ
เดี๋ยวน้ำด้วยค่ะ
สัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัจจิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังอยู่เย็นเป็นสุขนะโยมนะ
คุณตาคุณยายพี่โอนะ คุณแม่ ค่ะ
พยายามให้มันลงดินนะโยมนะ
เนี่ยลงดินแล้วไง
ไม่ไม่หมายถึงลงให้ดินซึมไปเลยนะ
อ๋อเหรอนี่ก็ซึมค่ะ
เออ มันเออไม่เป็นไรนะเนี่ยเนี่ยนะ
สาธุค่ะ
ให้มันลงดิน
ไปแล้วได้ใส่บาตร ใส่บาตรพระปลากระป๋องกับ มะละกอ ได้ทำบุญแล้วค่ะ ที่ส่วนกุศลไปให้แล้วไปเก็บก่อน ได้ใส่บาตรทำบุญกันแล้วนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ นี่ใส่บาตรต้อนรับบิ๊กไบ บิ๊กไบ เห็นไหมมันเป็นเหตุบังเอิญไหมล่ะ อยู่ๆก็ได้ทำบุญ ทำบุญใส่บาตร ทำบุญใส่บาตร กรวดน้ำไปให้เขา เขาไม่ได้มา เขาไม่ได้มา เขาไม่ได้มาคนเดียวโดดเดี่ยว เขาพาสิ่งปกปักรักษามาด้วย ย่าถึงให้สวดมนต์ สวดมนต์ภาวนา สวดมนต์จิตใจตั้งมั่นก็เป็นกุศลแล้ว มีสติ สตินำมาพาสิ่งที่ประเสริฐ แล้วสี่ประโยคก็ยังสวดได้เยอะป่ะ อิมัสมิงสติอิทังละโหติ สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี ท่องสี่สี่บรรทัดก็โอเคแล้วนะ สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี <laughs> อิทัปปัจจยตา แต่เสียง ย่าชอบเสียงมันเสียงมันเพลินเลยอะเสียงมันนุ่ม ได้ระดับทุกโทนเสียงเนาะ แต่บึ้มบึ้มก็ได้ แต่ก็แล้วก็แล้วก็ตื่นเต้นเข้าไปด้วย อายุสิบเก้าปีเขาได้ขนาดนี้เขาโอเค ตั้งใจทำการทำงาน ก็ ปู่ย่าตายายก็สนับสนุนเขานั่นแหละ เขามีรายได้ของเขา งวดนี้หนึ่งหนึ่งแปดหกเออมีเก้าด้วยอ่ะ เก้ากขอหนึ่งแปดโอ้ ต้องมีเก้าตลอดเลยนะ
เก้ากับหนึ่งมีตลอด
เออมีเนี่ยหนึ่ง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 แปดหกเลขนี้ด้วยแล้วก็เก้าด้วย แล้วแต่จะพิจารณานะคะเนี่ย ขอให้มีโชคโชคดี มีมีโชคมีลาภนะคะ แล้วออกวันที่สิบเก้าเวลาสิบเก้า นาฬิกา อายุเจ้าของรถก็สิบเก้าปี ได้ทำบุญแล้วก็สบายใจเนาะ บุญคือการทำความดี ทำอะไรที่ดีไม่เบียดเบียนใครแล้วก็สบายใจ ความสบายใจคือการมีบุญ ไม่เบียดเบียนใครแม้กระทั่งการกระทำ กายวาจาใจ แม้แต่คำพูดเราก็ไม่เบียดเบียนใคร ถ้าเบียดเบียนแล้วก็ขออภัย เพราะบางครั้งก็ผังพลั้งเผลอพูดไปใช่ไหมคะ ของแบบนี้เราก็ระมัดระวัง ยิ่งป้าแสงเป็นคนที่พูดไว ปากไวก็คิดนะ แต่ว่ามันออกไปได้อัตโนมัติ เราก็มีสติสัมปชัญญะนั่นแหละ สิ่งภายในเรานำนำนำพานำพาเราพูด เพราะเรามีสติ เรามีปัญญาคือความเข้าใจ สติคือการระลึกได้ ระลึกได้ สติความรู้สึกตัว การนึกคิด รู้ว่าเราทำอะไร จะทำอะไรต่อไปนั่นคือสติ ปัญญาคือความเข้าใจ เข้าใจว่าโอ้มันเป็นเช่นนี้นี่เอง เช่นดอกไม้ มันบานแล้วมันก็จะโรยราแล้วมันก็ตายเหี่ยวแห้ง ก็อ๋อมันเป็นเช่นนี้นี่เองคือปัญญา มีเหตุและผล มีที่มาที่ไปของมัน ใช่ไหมคะ แทรก <laughs> แทรก แทรกให้รู้ ให้รู้นิดนึงตามป้าแสงที่เข้าใจอ่ะ คุณคุณเข้าใจอย่างนี้หรือเปล่าคะ ปัญญาความเข้าใจที่ถูกต้อง ที่ถูกต้องตามธรรมชาติ สติการรู้สึกตัว ใช่ไหมคะ รู้สึกตัว นึกคิดรู้สึกตัว ว่าเราทำอะไรอยู่ควรจะทำยังไง นั่นคือสติ ถ้าไม่มีสติเราก็ขับรถไม่ได้ เราก็เดินไม่ได้ เราก็ไม่รู้เราก้าวเท้าไหนก่อนเท้าไหนหลังใช่ไหมคะ ถ้าไม่รู้เนี่ย เขาเรียกอะไรนะ สะดุด สะดุดหัวป้มตีน <laughs> ภาษาเราหัวป้มตีน สะดุดแม่เท้าใช่ไหมคะ หกล้มได้ง่ายๆ การเดินก็ต้องมีสติ ท่านถึงฝึกให้เดินจงกรม ให้รู้ว่าก้าวยังไงอะไรใช่ไหมคะ นี่ได้น้ำมันงามเลยเนี่ยตรงนี้ป้าแสงไม่ได้ลดถึงเลยเนี่ย ต้องเอาบัวมาลด มีวัชพืชขึ้นเต็มเลยต้นเนี่ย ต้นนี้งามจังเลยเนี่ยหญ้าอะไรไม่รู้เนี่ย ได้น้ำไม่ได้น้ำมันก็งามของมันนะเนี่ยทนมากเลย ทนแดดทนฝนมากเนี่ย มันน่าจะเป็นสมุนไพรได้เลยค่ะเนี่ย แล้วมันมีเม็ดด้วยนะ มีเม็ดออกแดงๆถ้าแก่จัดอะ แค่ วัชพืช อู้พอได้น้ำหน่อยดอกมันก็จะมีละตูมละ ก็หลอกมันเนี่ยได้ตูมละก็ใส่ลงรดน้ำแล้วมันจะหอมโอ้ยเริ่มมีแล้วนี่ขอบคุณนะ ที่ผลิดอกให้หอมอ่ะเพราะว่าชอบชอบกลิ่นหอมของดอกแก้วนี่ต้องรดน้ำ ต้องรดน้ำไม่ถึงนี่พอแก่ตัวพอมันแก่ละเม็ดมันก็เป็นสีส้มแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะร่วงลงดินแล้วมันก็เกิดเบี้ย ปลูกง่ายมากเพราะที่ดินที่ของป้าแสงนี่รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะ เนี่ยแค่ไม่มีเม็ดแค่มีดอกมันขึ้นนะคะเนี่ยนี่ก็ต้นดอกแก้วขึ้นเอง นี่นี่ตอมันต้นต้นนี้มันไม่มีดอกป้าแสงก็เลยตัดออกไป คราวนี้เพราะเพราะต้นเพราะต้นไหลเงินไหลเอามาจากเอามาจากพระอาจารย์ประธานเจ้าวาดวัดหนองบัวแก้วค่ะเอามากำหนึ่ง ไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่ ขอให้ขึ้นนะขอให้มีชีวิตใหม่นะว่า สวัสดีค่ะอ้าวมาแล้วเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะ ไปส่งทหารไปทำงานก่อน เดินทางปลอดภัยนะคะสวัสดีครับขอบคุณมากค่ะ ไปทหารไปทำงานแล้ว ซิ่งมอเตอร์ไซค์ที่ก็มารับทุกวัน นี่ไว้ คลิปนี้ป้าแสงขออนุญาตลงแค่นี้ก่อนนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอภิชาแนลนะคะวันนี้ได้ทำบุญด้วยกันนะคะ ใส่บาตรตอนเช้าอนุโมทนาสาธุกับคุณคุณที่ชมคลิปนี้ด้วยนะคะรับบุญ รับบุญทั่วถึงกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ